การปฏิบัติที่ดี Best Practice วิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ปี พ.ศ. 2567 โรงเรียนวัดหนองกลางดง อธิกราษฎร์คณารักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 แรงบันดาลใจในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนวัดหนองกลางดง เป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่พระองค์ทรงสืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ 9 ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างจริงจัง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข การดำเนินการ จัดให้มีการพัฒนาหลักสูตร พัฒนาครูให้จัดการเรียนรู้บูรณาการพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และโครงการต่างๆ ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์ บ่มเพาะปลูกฝัง มุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ด้านที่ 1 มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และโครงการต่างๆในวันสำคัญ ให้ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ โดยยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง และมีการจัดบรรยากาศ สิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษาที่แสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ ด้านที่ 2 มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม มุ่งให้ผู้เรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบ ชั่วดี กระทำสิ่งที่ดีงาม ทั้งกาย วาจาใจ ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่หลงผิดทำสิ่งที่ผิดต่อศีลธรรมอันดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม มาโรงเรียนทุกวัน ไปทำบุญทุกวันพระ ฝากออมทรัพย์ทุกวัน ทำบริเวณอย่างสะอาดเรียบร้อย ตั้งใจเรียน เข้าแถวรับสิ่งของ มีน้ำใจต่อกัน เป็นแบบอย่างที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เฝ้าระวังและต่อต้านยาเสพติด ทำกิจกรรมจิตอาสา เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และผู้พิการ เป็นต้น ด้านที่ 3 มีงานทำ มีอาชีพ มุ่งให้ผู้เรียนรักงานที่ทำ มีความอดทน สู้งาน ทำจนสำเร็จ ฝึกฝนปฏิบัติทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร จนเกิดทักษะนักธุรกิจน้อย คิดเป็น ทำได้ ขายเป็น และมีคุณธรรม 5 ประการ ประกอบด้วย ซื่อสัตย์ ขยัน อดทน มุ่งมั่น กตัญญู รายได้ระหว่างเรียน สามารถนำความรู้ด้านอาชีพไปใช้ในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพได้ในอนาคต
ด้านที่สี่
เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ซึ่งครอบครัว โรงเรียน ต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเมืองได้ก็ต้องทำ เช่น งานบำเพ็ญประโยชน์ มีน้ำใจ เอื้ออาทร มีจิตสาธารณะโดยไม่หวังผลตอบแทน